กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับวันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเช่นเดิมครับพี่นะครับนะในยามเช้าๆนะครับนะวันพฤหัสบดีครับก็สวัสดียามเช้าพี่ๆทุกท่านเนาะอ่านะครับนะฝากช่องทางการติดต่อครับพี่นะครับเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับย้ำอีกครั้งครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะหรือสแกน คิว อาร์ Code ครับนี่ครับรูปภาพไม่ชัดเจนนะครับแคปรูปแคปรูปแล้วสแกนได้เลยนะครับนะแอปพลิเคชัน ไลน์ ครับอ่านะครับมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านครับพี่ๆอ่าวันนี้ก็มีสัก ยี่สิบ กว่ารายการครับพี่ๆนะครับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเนาะนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับพี่นะครับรายการแรกครับพี่ รายการแรกครับเป็นเหรียญกลมนะครับนะเหรียญกลมไข่ปลาหลวงพ่อเขียนธรรมคิโตนะครับนะนี่วัดสำนักขุนเนนนะครับเป็นรุ่นเสาห้าครับพี่เนื้อทองแดงนะนี่ครับรุ่นเสาห้าเนื้อทองแดงสภาพหิ้งบ้านๆเลยครับพี่นะครับเป็นเหรียญกลมเม็ดไข่ปลาหลวงพ่อเขียนนะครับธรรมคิโตนะครับนะเกจิดังเมืองพิจิตรครับวัดสำนักขุนเนนนะครับเล่นหานะพี่นะนี่นะครับแล้วมีกำลังเก็บเช่าได้ครับพี่นะครับแล้วผิวเดิมหิ้งเลยนะครับหมายเลขหนึ่งครับ <coughs> ต่อไปครับหมายเลขสอง <coughs> หมายเลขสองนี่เป็นพระผงนะครับพี่นะเป็นพระผงนะครับพระผงกุวัดเงินคลองเตยครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์อ่าพระประธานนะครับนะเป็นพิมพ์พระประธานเนื้อผงนะครับกุวัดเงินคลองเตยนี่ครับพี่นะครับแล้วเป็นพระลุงกุครับเนื้อสวยครับพี่องค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่นะเจ้าของเก่าบอกเป็นพิมพ์พระประธานนะบางองค์น้องก็รู้บางองค์ก็ไม่รู้เนาะพี่เนาะนี่ครับน้องก็นะครับนี่มีมุมพอคิดว่าที่จะไปได้นะครับนะน้องก็มาแบ่งปันกับพี่ๆนะครับนะสภาพสวยๆเลยนะครับองค์นี้พระผงกวนเงินคลองเตยนะครับนะพิมพ์พระประธานครับเขาบอกเป็นพิมพ์ เอ นะอ่าเขาบอกเป็นพิมพ์ เอ พิมพ์นิยมนะครับพี่นี่ครับหมายเลขสองครับต่อไปครับหมายเลขสามหมายเลขสามเป็นพระสมเด็จนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานเช่นเดียวกันนะครับนะเป็นพิมพ์พระประธานเช่นเดียวกันครับนี่ครับหลังเป็นหลังกากหมากนะครับนะเนื้อหนึบๆครับพี่องค์นี้อ่ะนะครับเนื้อหนึบๆออกสีนวลๆนะพี่นะออกสีนวลๆนี่ครับก็มีนะครับนะรอยหนอนด้นครับนี่นะครับทั่วองค์เลย นี่ครับเส้นสายซุ้มนะครับนะเส้นรองนั่งครับนี่ อ่านะครับหมายเลขสามครับองค์นี้หมายเลขสามนะพิมพ์พระประธานครับพี่ อ่า <coughs> ต่อไปหมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่นี่มีการเช็ดการล้างมานะพี่นะมีการเช็ดการล้างมา นี่ครับ นี่เป็นพระเนื้อดินนะครับนะเป็นผงสุพรรณนะครับนะเป็นผงสุพรรณ นะครับหนึ่งในเบญจภาคีครับพี่นะครับนะตามซอกก็ยังมีติดคราบดำๆอยู่นะพี่นะไม่ได้ล้างออกทั้งหมดนะพี่นะไม่ได้ทั้งหมดนี่ครับพี่ นะครับนะคราบความเก่าตามซอกเนี่ยยังมีให้เห็นอยู่ครับพี่ อ่านะครับนะยังมีให้เห็นอยู่นะครับก็ได้ก็เรียกได้ว่าทั่วทุกซอกทุกมุมนะครับนะทั่วทั้งองค์พระนะครับนะแต่ผิวเขาจะมีแบบอ่าเหมือนว่าเปิดเปิดหน่อยนะครับนะสีออกจะเงาเงานิดนึงครับ นี่ครับราคาก็ไม่แพงนะพี่นะราคาก็ไม่แพงพี่ๆหลายท่านก็เก็บได้นะครับพี่พี่ๆหลายท่านก็เก็บได้อยู่นะครับนะราคานี้ครับหมายเลขสี่ ผงสุพรรณนะครับนี่ หมายเลขห้า หมายเลขห้าเป็นเหรียญกลมนะครับนะพรหมปัญโยนะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกพระนครศรีอยุธยาครับเป็นเหรียญปีสามหนึ่งนะครับนะเหรียญกลมนี่ครับนั่งเต็มองค์หลังยันเถาะ นะครับเนื้อทองแดง นะครับแล้วพื้นผิวเหรียญก็ตึงๆดีนะพี่นะนี่เส้นสาย นะครับคมชัดจ้ะพี่ เม็ดตาขึ้นสภาพหิ่งๆเลยนะพี่นะเขียวๆเลยเนี่ยนะครับแล้วส่งไป เนี่ยบริเวณนะครับแล้วบริเวณใบหน้านะพี่นะครับแล้วคราบเก่ามากเลย อ่านะครับนะคราบเก่ามากครับ เกจิดังเมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาครับนี่หลวงปู่ดู่วัดสแกเหรียญกลมนะหมายเลขห้าครับ หมายเลขหกเหรียญดังเมืองปทุมนี่นะครับนะ อากงเซียนแปะลงสีโง่กิมโคยนะครับเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งครับนี่ด้านหน้าปึ๊กเลย อ่านะครับนะท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะครับฉลองอายุ อ่าเจ็ดสิบเก้าปีครับนี่ปีหนึ่งเก้าจังหวัดปทุมธานีนะครับ วัดศาลเจ้า นี่โอ้โหนะครับนะ เม็ดไฝเม็ดตาคมมากนะครับพี่นะเส้นผมครับ ภาษาจีนนูนเป็นแท่งเลยพี่นะครับนะขึ้นแบบเป็นสาสนิมเขียวเนี่ยก็เต็มเลยเนี่ยพี่ เนี่ยครับ หิ่งมากๆครับหิ่งมากๆครับนี่อ่ะ เหรียญปีหนึ่งเก้าครับท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะครับนะแปะลงสี อ่านะครับหมายเลขหกครับหมายเลขหกนะ เป็นคฤหัสถ์นะครับพี่นะหมายเลขเจ็ดนี่ครับพี่มีใครชอบไหม นี่ครับสภาพเดิมจริงๆครับพี่วันนี้ของเดิมๆเลยนะครับนะของเดิมๆมากันเลย นะครับองค์นี้เป็นอ่า พระระฆังหลังค้อนเนาะนะครับนะเป็นระฆังหลังค้อนพี่โอ้โหดูเนื้อดิ นะครับเนื้อโหดมากๆครับพี่นี่ นะครับหนาเตอะนะครับแบบนี้ไม่หิ้งนี่แบบไหนจะหิ้งนะครับนะเป็นระฆังหลังค้อน นะครับนี่ ออกแบบเป็นเหลี่ยมตั้งเลยนะพี่นะเป็นเหลี่ยมตั้งๆเลยนี่ นะครับตัดก้นช่อครับ ผิวหิ้งเดิมมากครับพี่แบบนี้ครับ เป็นมะละเลยนะพี่นะผิวมะละเลย ดูเนื้อหาพี่ โอ้โหดำเพียบเลยพี่อ่ะนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ดครับระฆังหลังค้อนครับตรงนี้ ต่อไปหมายเลขแปดนี่หมายเลขแปดมีทำความสะอาดมาอยู่นะครับน้องสันนิษฐานว่าจะน่าจะแช่สารส้มนะเนี่ย นะครับแล้วผิวก็จะออกแบบนี้นะครับแล้วก็ตามสภาพเนี่ยพี่นะครับเป็นเหรียญหันข้างนะครับนะหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญครับ นี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะเหรียญราวๆปีสองพันห้าร้อยสิบสี่อะไรถ้าน้องจำไม่ผิดนะนะครับเป็นเหรียญหันข้างเนี่ยหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับเป็นเหรียญหน้าซ้อนนะครับบางท่านก็เรียกเหรียญหน้าซ้อนเป็นเนื้อทองแดงครับ นี่องค์นี้มีการล้างมาแน่ๆนะพี่นะแต่ก็ยังมีคราบเนี่ยนะครับนะมีคราบดำๆเนี่ยนะครับปกติแล้วเหรียญจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเนาะ นี่ครับอ่า อักขระสวยยังสวยอยู่เลยพี่นี่ครับหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ นะครับถ้าจำไม่ผิดก็จะมีกี่บล็อกนะพี่มีสองบล็อกสามบล็อกอะไรไหมพี่นะครับโบสถ์ลั่นอะไรเนี่ย เนี่ยเขาจะดูแถวแถวหอหีบนะถ้าน้องจำไม่ผิดนะพี่อ่ะองค์นี้ครับหมายเลขแปดครับ ต่อไปครับหมายเลขเก้า นี่หมายเลขเก้าครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยเลยนะครับเนื้อออกแบบว่าพุนพุนหยาบหยาบอ่ะพี่นะครับนะพุนพุนหยาบหยาบ เนื้อหนึบสวยนะครับพี่นะแต่สภาพเนี่ยนะครับนะแบบไว้นานนะพี่นะครับนะไว้ยิ่งนานอ่ะ แกไม่ได้ใส่เลยนะพี่นะใส่เหมือนว่าเป็นที่เก็บช่องก็จริงนะพี่นะแต่ว่าฝาเฝอเนี่ยไม่ได้ปิดเลย นะครับแล้วน้องก็ได้มาสภาพเนี่ยครับ เนื้อหาก็สวยครับพี่ นะครับนะราคาเหมาะสม นี่ครับเปิดไม่แพงนะพี่นะเปิดไม่แพงกันครับนี่ พิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้วัดระฆังครับพี่เนื้อสวยๆพุนๆรูปลายเข็มเพียบเลยเนี่ย หมายเลขสิบหมายเลขเก้าพี่หมายเลขเก้านะ หมายเลขสิบ นะครับหมายเลขสิบนี่เนื้อออกนวลนะครับพี่นะนวลเหนียวหนึบนะครับนะหนึบนี่หลังหลังเรียบครับ ข้างแยะปีกนี่นะครับเดิมธรรมชาติเลย นี่ครับ องค์นี้พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับแล้วพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้ม นะครับแล้วซุ้มตั้งสวยอวบอิ่มมากครับ นิ้วจีวรคมมากนะครับพี่องค์นี้เป็นเกตทะลุซุ้มนะครับนะเนื้อ เหนียวเหนียวหนึบหนึบอ่านะครับนะออกสีนวลนวลนิดๆครับนี่ นี่ครับรอยคูดนะครับนะรอยคูดรอยปิ นี่ครับ โอ้โหเนื้อหาครับพี่ หมายเลขสิบครับ อ่ะนะครับ ต่อไปครับหมายเลขสิบเอ็ด นี่นะครับหมายเลขสิบเอ็ดเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับพี่ครับองค์นี้ครับ โอ้โหพิมพ์ทรงสวยมากๆพี่นะครับนะองค์เนี้ย นะครับบ้านหลังเนี้ยนะครับต้องบอกว่าเป็นพระที่แบบว่าสภาพแบบหิ้งจริงๆนะครับพี่นะเนี่ยถ้าเป็นแบบว่าถ้ามีฝาปิดหรือว่าเก็บสภาพแบบดีๆนะโอ้โหน้องนี่แบบ แต่พระเยอะจริงๆนะครับคุณพี่ท่านนี้เยอะมากนะครับพี่นะนี่ครับขอบตั้งสวยมากครับพระพักกลมดีเลย นะครับเป็นเกศทะลุซุ้มครับพี่นี่ครับรอยหดย่น นะครับเกศทะลุซุ้มครับ เม็ดมวลสารเม็ดข้าวสุกนะครับ เนื้อหนึบๆเลยพี่องค์นี้หมายเลขสิบเอ็ด นะครับหมายเลขสิบเอ็ดครับ ต่อไปหมายเลขสิบสอง นี่องค์นี้เป็นพระประธานนะครับนะเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์พระประธานครับนี่อ่ะ โอ้โหขอบข้างแยะนะครับหลังนึบๆเลยนี่พี่นะครับนะ หนังแบบว่ายุบๆอ่ะนะครับมองไปแล้วแบบยุบๆอ่ะ นี่ครับ อ่านะครับนะนี่นะครับ สะสมเพราะศรัทธานะครับนะพุทธคุณนี่พี่เออนะครับนะ สะสมเพราะศรัทธาพุทธคุณครับ ผมเชื่อเลยว่าต้องแบบยังไงอ่ะไม่มีใครได้แบบว่าเห็นนะนะครับนะว่าแม่พิมพ์ บล็อกพิมพ์ของพระสมเด็จ แต่ละองค์อ่ะนะพี่นะนี่ครับนี่ นะครับเราต้องแบบว่า เซนส์แบบนะครับนะนี่ เช่าหาเพราะ นะครับนี่ศรัทธาพุทธคุณเออนะครับนะใช้คำศัพท์นี้ได้เลยพี่ นะครับน้องก็เป็นแบบนั้นเช่นกันครับพี่นะครับดูให้ชอบดูให้ใช่ครับ อ่า ย้ำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับพี่นะเน้นย้ำกันทุกครั้งครับอ่านะครับหมายเลขสิบสองครับพี่องค์นี้หมายเลขสิบสองนะ ต่อไปครับหมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสามนี่เป็นวัดเกตชโยนะครับวัดเกตชโยฐานหกชั้นอกตลอด นะครับฐานหกชั้นอกตลอดนิยมนะครับพี่นะองค์นี้นิยมนะครับเป็น อ่าพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากครับพี่ นะครับค่อนข้างจะหายากนะครับนะแล้วเนื้อองค์นี้เนี่ยพี่ดูดิ นะครับนี่เป็นพิมพ์หกชั้นอกตลอด เนื้อสวยมากๆครับพี่ องค์นี้แทบไม่ผ่านการใช้นะพี่นะเนี่ยครับ น้องบอกตรงเลย นะครับแทบไม่ผ่านการใช้เลยพี่นะครับนะแล้วมีคราบดินคราบอะไรเนี่ยเกาะเนี่ยดูดิพี่ เนื้อหาเขาสวยมากนะครับพี่องค์นี้ ด้านหลังครับพี่องค์นี้ อ่ะนะครับนะ นี่ครับ วัดเกตชโยฐานหกชั้นอกตลอดนิยมครับพี่องค์นี้ อ่ะหมายเลขสิบสามครับพี่ไปกันต่อครับ หมายเลขสิบสี่นี่ครับนี่เอามาลงอีกหนึ่งรอบนะพี่นะเพื่อความชัดเจนครับ นะครับองค์นี้ครับพี่เป็นวัดเกตชโยนะครับเป็นพระสมเด็จ นะครับวัดเกตชโยฐานเจ็ดชั้นอกตันนะครับพี่นะ นี่ครับขอบข้างสวยจัดนะครับพี่ โอ้โหนะครับนะดูเนื้อครับ ขอบตัดครู่สวยมาก นี่ครับแทบไม่ผ่านการใช้ก็พี่องค์นี้เนื้อแก่ง วัดเกตชโย นะครับฐานเจ็ดชั้นครับพี่องค์นี้ฐานเจ็ดชั้นอกตันนะ ในบรรดาอกตันก็นะครับนี่นิยมสุดครับ ฐานเจ็ดชั้น เนื้อหาสวยๆหมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบห้า วัดเกตชโยฐานหกชั้นอกตลอดสภาพใช้งาน นะครับผิวสภาพเปิดหน่อยนะครับพี่องค์นี้นะครับแล้วมีขนขอบขนข้างครับ นี่ครับพี่ ฐานหกชั้นอกตลอดสภาพใช้งานวัดเกตชโย อ่างทอง เนื้อหาดีนะพี่นะเนื้อหาดีนะครับ นี่พี่นะครับเนื้อหา หมายเลขสิบห้า ไปกันต่อครับหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อขนมถั่วตัดครับพี่ นะครับเป็นเนื้อขนมถั่วตัดออกสีออกเข้มนะครับนะสีออกน้ำตาลเข้มครับพี่ อ่านะครับแล้วเนื้อออกมีน้ำตาลเข้มๆครับ พิมพ์ใหญ่ เนื้อขนมถั่วตัด แก่น้ำมันตั้งยูครับพี่หมายเลขสิบหกครับ ซุ้มอวบอิ่มมากนะพี่นะนี่นะครับโยไปทาง ซ้ายด้านซ้ายขององค์พระนิดหนึ่งนะพี่นะนี่ครับ หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบเจ็ด เกศทะลุซุ้มพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ เนื้อแก่งๆครับองค์นี้ครับ นะครับนะเนื้อแก่งๆนะครับนะมวลสารนี่พี่นะครับนะมวลสารพระกำแพง อ่านะครับ นี่ครับเป็นก้อนบิ๊กๆเลยนะครับก้อนบิ๊กๆเลย นี่ครับ ขอบข้างนี้เห็นชัดเลยพี่นะครับนะมวลสารนี่ขอบข้าง อ่า นี่ครับเกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับแล้วขึ้นเป็นขอบกระจกเลยนะพี่นะเป็นขอบกระจกเลย นะครับสมบูรณ์มากๆครับหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบแปด <coughs> นี่ครับหมายเลขสิบแปดครับ โอ้องค์นี้เนื้อออกเหลืองนะครับนะออกเหลืองออกแก่ว่านเกสร นะครับนะส่วนผสมพระสมเด็จเนี่ยนะครับก็มีหลายชนิดนะพี่นะมีหลายชนิดครับ ใส่ที่แบบว่าเท่าที่จะใส่ได้นะครับนะในสมัยก่อนสมัยโบราณนะพี่ นี่ครับคราบฝุ่นเกาะเพียบเลยนะองค์นี้ครับพี่สภาพหิ้งจัดนี่ สภาพหิ้งเดิมๆครับองค์นี้ครับพี่พิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะพี่องค์นี้นะครับนะน้องว่าเกศทะลุซุ้มนะ อ่านะครับนะเกศทะลุซุ้มนะครับพอดีเห็นแบบเส้นบังคับพิมพ์เนาะ นะครับถ้าเป็นเกศทะลุซุ้มเนี่ยนะครับสังเกตว่าจะมีเส้นบังคับพิมพ์ ด้านบนเสียดเนี่ยตรงเกศเนี่ย แหลมนะครับณบริเวณเนี่ยนะครับณบริเวณด้านนี้พี่ อ่า หมายเลขสิบแปดครับหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบเก้านะครับนะองค์นี้นะครับนี่อันนี้น้องมาใส่ตลับไว้เนาะพี่เนาะถ้าเป็นแบบว่าพวกบางขุนพรหมเนี่ยน้องจะใส่พี่เพราะว่ากลัวมากเลย นะครับนะกลัวจะหล่นมาก นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับ เป็นพิมพ์ฐานแซม นะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมครับกุสวยมากๆนะครับพี่ นะครับวันนี้ได้บางขุนพรหมมาสององค์นะครับแต่อีกองค์น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะ เดี๋ยวมาชมกันครับพี่เนี่ยองค์ถัดไป องค์นี้ฐานแซมครับพี่นี่ครับ พระสมเด็จ นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับช่วงอาทิตย์นี้ก็ไม่ได้เจอเลยนะพี่นะช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ไม่ได้เจอเลยนี่ครับเพิ่งจะมาเจอ นะครับได้ช่วงตอนบ่ายๆเมื่อวานนะพี่นะได้ตอนบ่ายๆเมื่อวานครับพี่ สภาพนี้ก็เก็บได้นะครับพี่นะเก็บได้สบายใจครับนี่ เนื้อหาแบบนี้ครับ บึกบักนะพี่นะเนื้อบึกบักนะครับนี่หมายเลขสิบเก้า หมายเลขยี่สิบ เนี่ยครับหมายเลขยี่สิบนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับสมเด็จวัดระฆัง นะครับนะกรอบยกหัวสิงนะครับนี่เหลือสองตลับสุดท้ายพอดีนะครับนะน้องเอามาใส่ นะครับเอามาใส่ไว้เนี่ยนะครับสั่งไปใหม่แล้วพี่นะครับนะยังไม่ได้เลย นะครับนะของยังไม่มาครับนี่ใส่กันไว้พี่นะครับนะน้องก็ใส่กันไว้ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับกุเต็มเลยนี่นะครับนะองค์นี้ครับ อ่านะครับ พิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมครับนี่พระสมเด็จองค์นี้ครับหมายเลขยี่สิบ คาบกูเยอะๆเลยนะพี่นะคาบกูเยอะๆเลย อ่ะนะครับหมายเลขยี่สิบครับ ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนี่ rare item วันนี้เลยพี่นะครับนะ rare item วันนี้เลยนะครับนะภูมิใจนำเสนอครับนี่ นะครับ พระชินราชใบเสมานะครับเบญจภาคีใบเสมาองค์นี้สวยกิ๊บนะครับนะกรอบ ตรงเลยนะครับนะกรอบในตรงเลยนะครับนะเป็นกรอบใบเสมาชินราชเลย นะครับนะเขาบอกว่าเป็นพระเบญจ นะครับนะเบญจภาคีพระเนื้อชินครับพี่ๆโอ้โห องค์นี้ครับพี่นะครับ สวย นะครับและสวยหนึ่งเดียวที่นะครับนะเคยได้มาเนี่ยพี่เคยได้มานะครับ พระพุทธชินราชใบเสมาองค์นี้ครับพี่ เนื้อหาจัดๆเลยนะครับพี่นะเนื้อหาจัดๆเลยน้องยังไม่ได้แกะกรอบเลยนะพี่น้องนี้ นะครับยังไม่ได้แกะกรอบเลยเนี่ยมียางพเยอะมันอยู่นี่ สวยมากๆครับพี่ครับตรงนี้อ่ะนะครับนะนี่มาแบ่งปันกัน นะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะ ชินราชใบเสมาครับสุดยอด rare item นะพี่นะ rare item นะครับ ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสองเป็นเหรียญหล่อชินราชนะครับนะเหรียญหล่อชินราชหลวงพ่ออุ่ย นะครับในหลวงพ่ออุ่ย นะครับเนี่ยวัดบ้านกลางนะครับจังหวัดสุโขทัยนะพี่นี่ นะครับเนื้อโลหะวันนะเก่ามากครับ เป็นพิมพ์หูขวางนะครับหลังมีจานนักขรายันครับพี่ นี่ อ่านะครับเป็นพิมพ์ชินราชนะครับนะพระพุทธชินราชนะครับพิมพ์หูขวาง หลวงพ่ออุ่ยวัดบ้านกลาง นี่ครับจานเด้งๆเลยพี่นะครับนะจานเด้งๆเลยครับ แบบนี้นานๆน้องก็จะได้เจอนะพี่เนาะบางทีไม่เข้าสาย นะครับพี่บางทีไม่เข้าสายกลัวพี่ๆไม่ชอบนะพี่นะกลัวพี่ๆไม่ชอบไม่ใช่อะไรหรอก นะครับเอามาน้องก็ติดมือ นะพี่นะก็อยากแบบว่าหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปครับ นี่ครับมีขึ้นสาแดงๆนะพี่นะมีขึ้นสาแดงๆนะครับอายุ นะครับวันณโลหะครับพี่อ่านะครับ นานๆได้เจอครับพี่เก็บได้เก็บนะนี่ครับอ่ะ หมายเลขยี่สิบสองครับ หมายเลขยี่สิบสาม ผิวหิ้ง นี่ครับหิ้งหิ้งเลยนะครับนะหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชาย นะครับองค์นี้พิมพ์ห้าชาย นะครับสภาพหิ้งเนี่ยสีออกด้านๆเลยนะพี่นะสังเกตดูได้ นะครับสีออกด้านๆเลยนะครับแล้วเป็นพระที่แบบว่า นะครับเป็นพระเก็บนะครับพี่นะของสวยๆเนี่ย นะครับบางท่านนี่ก็ไม่อยากเอาออกมานะพี่นะเนี่ยพอดีองค์นี้ติดมานะครับนะติดมา สงสัยหลวงพ่อมาโปรดนะพี่นะหลวงพ่อมาโปรดนะครับเนื้อสวยครับพี่นี่สาขึ้นเพียบเลย นะครับหลวงพ่อจะมาโปรดนะพี่ แต่ต้องให้นะครับพี่ๆโปรดด้วยนะครับพี่นะโปรดด้วยนะครับ <laughs> นะครับแต่ถ้าพวกพี่ๆไม่โปรดนี่โอ้โห แย่นะพี่นะแย่นะครับเนี่ย เก่ามากครับพี่แบบนี้ครับนี่หลวงพ่อเงินครับ ห้าชายนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ห้าชายครับนี่ สาแดงขึ้นเพียบเลยนี่นะครับคราบ นะครับดำๆเนี่ยเกาะแบบเกาะติดเลยนะพี่นะในตรงเนี้ย นะครับไม่ใช่ตรงนี้อย่างเดียวนะพี่นะครับแต่ทั่วทั้งองค์เนี่ยตามซอก นะครับถือแทบไม่เปิดเลยพี่ นะครับหมายเลขยี่สิบสามครับพี่องค์นี้ครับ มีกำลังเก็บได้แน่นอนนะพี่นะ หมายเลขยี่สิบสี่ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ บี มีมือรองนะ เออนะครับแล้วเป็นพิมพ์ บี มีมือรองนะครับแล้วเนื้อโลหะเกล็ดก็ดีเลยครับพี่ องค์นี้ครับ เนื้อโลหะเกล็ดก็ดีเลยนะครับนะก้นช่อสวยครับพี่มีรอยยุบตามขอบนะครับ องค์นี้ก็จัดได้ว่าเป็นพระที่นะครับนะใช้นะครับนะแต่ใช้มาไม่เยอะพี่ อ่านะครับนะใช้แต่ใช้มาไม่เยอะนะครับสภาพนี้ ขึ้นสาขึ้นคราบดำๆเนี่ยพี่โอ้โห แบบนี้นะครับนะเบสิก เก่าๆเนี่ยพี่นะครับเบสิกเก่าๆเดิมๆนะครับ อ่านะครับ หมายเลขยี่สิบสี่ครับพี่นะครับวันนี้ก็มียี่สิบสี่รายการเนาะพี่อ่ะสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับเราผ่านช่องทางการติดต่อหนึ่งครั้งครับนะ ศูนย์หกสองครับศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับเบอร์โทรไลน์ดีเบอร์เดียวกันครับพี่ๆ นะครับเก็บ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะ รูปภาพไม่ชัดเจนครับพี่นะครับสแกน คิว อาร์ Code ครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้อ่านะครับ มีมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านนะพี่นะส่งของจัดส่งทุกวันครับพี่ อ่ะนะครับก็ วันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับพี่ท่านใดก็ใช้รถนะครับขับขี่ปลอดภัยตลอดเส้นทางครับ เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ